กลับมาต่อกันนะคะกับจิ๊บจิ๊บ กอสสิปบันเทิงค่ะโอ้โหข่าวนี้นะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่านักร้องเกาหลีเนี่ยเขาโกอินเตอร์โด่งดังไปทั่วโลกเลย
ค่ะ ใช่
ขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นหน้าหนึ่งนะคะเป็น Talk of the Town นะคะในหนังสือพิมพ์ Daily Mail Times ของสหรัฐ
ค่ะ
แล้วรวมไปถึง The Mirror ของประเทศอังกฤษอีกด้วยนะคะ
อือหือ
โดยพาดหัวข่าวอาจจะแอบฟังแล้วแบบน่ากลัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ในหนังสือพิมพ์ของ Times นะคะขึ้นมาว่าชมThe Mirror นะคะขึ้นว่าชมการแสดงสดอันเจ็บปวดของวงเกิร์ลแบนด์ จีเฟรนด์ ที่ลื่นล้มกว่า 5 ครั้ง
โอ้โห
อ๋อคือสาเหตุที่เป็นข่าวเป็นเพราะว่าวงนี้ไปแสดงสดแล้วล้ม
ล้ม
ถูกต้องค่ะ
อืม
คืออย่างนี้เขาเรียกว่า จีเฟรนด์ เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีเนี่ยผู้มาพร้อมภัยพิบัติธรรมชาติ
ค่ะ
คือว่า จีเฟรนด์ น่ะปรากฏตัวที่ไหนที่ทีไรจะต้องมีการฝนตกพายุเข้าอะไรไม่รู้ตลอด
ค่ะ โอ้ย นี่นี่
เอ้ยดู
เวลา
นี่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 
จากภาพดูดิ
เนี่ยแล้วทำให้
นี่นี่
หกล้ม
เวทีเนี่ยนะคะมีน้ำเปียกแล้วก็ลื่นแต่ทีนี้เนี่ยแอบอะไรนิดนึงได้ไหมอ่ะ
โอ้โห ค่ะ
สังเกตใช่ไหม
คือเราสังเกตอยู่สักพักใหญ่ๆว่าไอ้ที่เขาลื่นล้มลื่นล้มใช่มันมีน้ำจริง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำไมผู้หญิงคนที่ล้มเป็นคนเดียวที่ใส่สนับ
เป็นคนเดียว
หรือว่าเขาเจ็บป่วยอยู่แล้วด้วยแล้วการเต้นมันต้องออกแรงเยอะออกกำลังขาเยอะอาจจะเจ็บไปแล้วก็อาจจะพลิก
คือ
ไม่
อย่างนี้
ซ้ำ
แล้ว
คนที่ล้มนี่ชื่อยูจู
อ่าฮะ
ใช่
ยูจูเนี่ยล้มทุกงาน
อ๋อ
ล้มอยู่คนเดียว คือแล้วล้มเนี่ย8 ครั้งในหนึ่งเพลงนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะคือจริงล้มครั้งเดียวก็อายแล้วเหมือนไปเวลาไปเดินแบบ
เออฮะ
ใช่ใช่
แคทวอล์กแล้วส้นเข็มติดลงไปในร่องเนี่ยครั้งเดียวนี่เกิดทั้งชีวิตเลยนะ
อ่าฮะ
แต่นี่แบบว่าล่อไป8 ครั้งทีนี้แต่เราสังเกตอะ
ค่ะ
คอมเมนต์หน่อย
มันมีสนับเข่าอยู่คนเดียว
ทำไมต้อง
เขาเจ
อะ
มีสนับเข่าอยู่ค็นเดียว
บเขาเจ็บตั้งแต่
ไม่
ไม่ใช่
แรกแล้ว
แล้วเรื่องของเรื่องคือทำไมถึงล้มอยู่คนเดียวทั้งที่รองเท้าก็แบบเดียวกันหมดทุกคนนะ
เขาเจ็บตั้งแต่แรกแล้ว เขาเต้นแรงเขาเต้นแรง
นั่นสิ
อ๋อ
เออเขาแบบใส่เต็มที่ถึงจะล้มแล้วก็เอาหน้าเพื่อโชว์ที่ดีให้คุณผู้ชมได้ดู
คือตอนนี้
แต่จะว่าไปเขามาพร้อมกับไอ้เนี่ยเหมือนกันนะ
ไม่รู้สึกเรามองโลกในแง่ร้ายไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
<laughs> ภัยพิบัติจริงๆ อ่ะคราวนี้มาดูอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้
โอ้โห
แสดงสดกลางแจ้งแต่
อันนี้ก็ เนี่ยคือแก๊งเดียวกันเลยดูผมสิคะพึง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 
ค่ะ ไม่ดูผมอ่ะดูข้างล่างแล้วตอนนี้
คือ เขามาพร้อมภัยพิบัติตลอดเวลา
พลิ้วสะบัดมาก
ใช่
แบบเนี้ยค่ะแบบ
ฝนก็เหมือนกำลังจะตกพายุกำลังจะเข้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิเราแอบคิดจากอะไรรู้ไหม
สงสาร
อืม
ตอนนี้ยอดวิวนะคะในไอเพลงเมื่อกี้ที่เขาล้มไป8
ค่ะ
ครั้งค่ะยอดวิวทะลุมากกว่า6
อ่าฮะ
ล้านวิวแล้ว
โอ้โห
ทำให้ชื่อของ จีเฟรนด์ เนี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับต้นๆที่มีคนรู้จักในเวลารวดเร็วเพราะฉะนั้นเราแอบคิดไม่ได้ว่า
อ่าฮะ
เป็นการตลาดหรือเปล่า
เป็นกลยุทธ์การตลาดของทาง
อ๋อ
ค่ายที่เขาเป็นค่ายในสังกัดของเขาอยู่หรือเปล่าไม่รู้และแอบคิดของเราเองนะ
ค่ะ อืม พี่คีลองเดินล้มแถวๆนี้บ้างเผื่อ
แต่ทีนี้
เอาค่ะได้ค่ะ
จะแบบมียอดวิวเยอะขึ้นงี้
ไม่แต่เอาจริงๆสาเหตุที่แบบว่าดังขึ้นมาเป็นเพราะเขาล้มในงานใช่ไหม
อะไรไหม
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยอย่างคลิปนี้มันมีอีกคลิปนึงไงที่แบบว่าไปเจอแบบพายุกระหน่ำมากเนี่ยเซตนี้เลยค่ะเซตนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดว่าไม่เจอเหตุการณ์เหล่านี้วงนี้จะดังขึ้นมาหรือเปล่าเพราะ
ค่ะ
อืม
จริงๆมันก็มีเกิร์ลกรุ๊ปอย่างเงี้ยหลายเกิร์ลกรุ๊ปมากเลยใช่
ต้อง ใช
ค่ะ
ไหมคะ
่
มันก็อาจจะเป็นการตลาดที่พี่คีพูด
เขาก็น่ารักทำไปปล่อยเขาไปปล่อยปล่อยปล่อยคลิปนี้ไปต่ออ่ะ
ไม่รู้สิเราไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่ที่สำคัญเขาได้ฉายาวงด้วยไง
อ่ะ
ใช่ค่ะไอดอลภัยธรรมชาติไปแล้วค่ะถูกต้อง
ไปธรรมชาติ
<laughs>
ค่ะ
พี่หญิง
ค่ะ
น่าสงสารมากคราวนี้มาที่แวดวงแฟชั่นกันบ้างนะคะ
อืม
ก็คือวิกตอเรีย เบคแฮมค่ะวิกตอเรีย เบคแฮมเองนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าเปิดแฟชั่นแบรนด์ของตัวเองใน
อือหือ
ใช่
ค่ะ
ชื่อวิกตอเรียใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่ทีนี้เนี่ยเธอก็คาดหวังเอาไว้ว่าตอนสมัยที่เธอยังไม่มีลูกสาวเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็มีคนมาแอบถามแล้วว่าใครจะสืบทอดสิ่งที่เธอมีอย่างเช่น
อือหือ
หนู
เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทั้งสิ้นที่มีอยู่ในแคตตาล็อกทั้งหมด
อืม
เดี๋ยวหนูไปรับเองพี่หญิงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวบิน
ไม่เขาเอาให้ทายาทให้ทายาท
เอาทายาทใช่
ทายาททายาท
อันนี้ไม่ใช่
บุตร
ทายาท
ทายาท
บุญธรรมอะไรอย่างงี้ได้ป่ะ
ไม่ทายาทอสูร
ทายาทสูง
ดีมากพี่สาวแต่ละคน
ทีนี้ พอเกิดลูกคนสุดท้องเนี่ย
ค่ะ
อือหือ
เป็นน้องฮาร์เปอร์เนี่ยนะคะก็เลยทำให้
น้องผู้หญิง
พระประสาทเหรอคะ
น้องฮาร์ไม่ใช่อันนั้นเป็นนิตยสาร
ใช่
น้องฮาร์เปอร์เนี่ยนะคะลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยเธอก็พยายามจะปั้นมากเลยว่าให้ลูกสาวเป็น
ค่ะ อ่า
อืม
fashionista คนต่อไป โดยการที่แบบมีทั้งเสื้อผ้ารองเท้าที่รองเท้าเนี่ยมีเป็นพันๆคู่เก็
อ่าฮะ อ่า
โอ้โห
บไว้ แล้วก็มีการแบบว่าไปร่วมการกุศลนำชุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เลยคิดว่าอ๋อนี่ไงผู้สืบทอด
อ่าฮะ
แต่ปรากฏว่า
ค่ะ
อืม
น้องฮาร์เปอร์เองค่ะ
ทำไมคะ
ดันบอกว่าชอบเล่นฟุตบอลมากกว่าแฟชั่นของคุณ
นั่นไง
โอ้ตายแล้วนะ
แม่
ก็ดูดิมีพี่ชายทั้งสามคนคุณพ่อก็เป็นนักฟุตบอลแล้วเขาก็ดูแบบ boy ๆหน่อยนะดูเท่ๆ
แล
เออ้
วทีนี้ว่าไงรู้ไหมวิกตอเรียบอกว่าเหมือนเอามีดมาปักอกฉันเลยทีเดียวที่ไม่ชอบแฟชั่นเขาก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่าคนที่จะมาสืบทอดจริงๆเนี่ยน่าจะเป็น
หน่อย เออ แล้วธุรกิจฉันล่ะ ค่ะ
พัสวีพิษสอนอัครภาค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละน่าจะเป็นลูกชายคนโตคือบรูคลีนหรือเปล่าเพราะว่าค่อน
อ๋
เออ
ข้างแต่งตัวจัดจ้านแต่งตัวดีเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่
อ อ๋อ อืม
แต่หญิงชายชอบคุณลูกคนนี้นะคือโรมิโอโรมิโอนี่
อืม
อืม
ถ่ายนี่ไงโฆษณาของมัลเบอรี่นี่ก้าว
อืม
อ๋อเหรอ
สู่แฟชั่นละ
ใช่
และเป็นลูกรักคนต่อไป
อ๋อเบนเข็มเขาเป็นผู้ชายโอเคค่ะยังไงก็โยนมาทางนี้
ของแฟชั่นต่างๆโอ้ คือดีงาม
แต่
บ้างก็ได้นะ
ใช่แต่ถึงแม้ว่าลูกคนโตจะรักการแฟชั่นแต่เขาก็แบบไม่ได้เบี่ยงเบนนี้ใช่ไหม
ของ
เบี่ยงเบนอะไรอะ
เดี๋ยวต่อสายให้นะเดี๋ยวต่อสายให้ค่ะ
เบี่ยงเบนอะไร ทำไมจะพูดถึงคนนี้ท่านเซอร์เอลตันจอห์นไม่ได้ว่าจะเข้าข่าว
คุณว่าเขาเหรอคะ
เป็นยศเป็นยศ
นี้ จะเข้าข่าวนี้เขาบอ
เออ
อ๋อ
กว่าถ้าพูดถึงคนนี้จะรู้เลยว่าเขาเหมือนเป็นตัวแทนของพวกรักร่วมเพศที่เขาเป็นนักร้องชื่อดังอยู่พอสมควรอ่ะใช่แล้วเขาก็ออกมาบอกเลยว่าเขาเป็นคนรักร่วมเพศโดยที่ไม่แคร์สื่อไม่แคร์อะไรเลยว่าผลที่ตอบกลับมาจะเป็นยังไงและเนี่ยล่าสุดเขาเดินทางไปที่ยูเครนเพื่อไปเรียกร้องเนี่ยพวกรักร่วมเพศเพราะเขาบอกว่าบางประเทศนะแค่เขารักกันอ่ะการแสดงความรักมันผิดตรงไหน
อืม อ๋อ ที่นู่นเขาเปิดเผยได้เนาะ อืม อืม ค่ะ โอ้ โห
ไม่
ใช่
พี่
แต่เซอร์เอลตัน จอห์นเนี่ยเขามีสามีออกเปิดเผยแล้วก็มีแบบรับเลี้ยงลูกอย่าง
ใช่ใช่
ชัดเจนเลยนะ
ใช่แล้วเขาก็
อืม
และอย่างเขาก็รณรงค์อย่างนี้มาตั้งนานแล้วด้วยนะ
ใช่ก็เขาคิดว่าความรักอ่ะมันไม่ผิดแต่ว่าบางประเทศอ่ะแค่หญิงรักหญิงชายรักชายแขวนคอฆ่าตัวตายมันผิดตรงไหนเป็นความรักใช่
อันนั้นโหดไป จริงๆหลายๆประเทศในทวีปยุโรปเนี่ยเขามีการจดทะเบียนได้
ใช่
ใช
แล้ว
่
มีเพื่อนเราเนี่ยเป็นคนไทยเนี่ยแหละบินไปอยู่อย่างซานฟรานซิสโกอย่างเงี้ยโอ้เขาก็เปิดเผยกันมากเขาบินอยู่ซานฟรานเขา
ค่ะ อือหือ
happy มากเขาย้ายอยู่นู่นเลยนะคะแล้วก็แต่งงานจดทะเบียนที่นู่นเอออะไรแบบเนี้ย
ดีงามนะ
ใช่บางคนอยู่
ใช่
คือเป็นการยอมรับไง
ยุโรปแล้วไปเจอฝรั่งที่นู่นแล้วแบบเป็นเพศเดียวกันอย่างเงี้ยเขาไปจดทะเบียนอยู่ที่นู่นกันคือ happy อ่ะ
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ ก็เขาบอกว่าเนี่ยมันศตวรรษที่21แล้วทำไมเราต้องมาฆ่าแกล้งกันแค่เรื่องความรักมันควรจะเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ควรมาทำอะไรแบบนี้
คือ
ไม่แต่โลกปัจจุบันนี้เขาให้
ส่วนตัว
อ่าฮะ
คำนิยามเป็นโรคสีรุ้งใช่ไหมคะเป็นโรคสีรุ้งแล้วคือตรงนี้มองว่าพอมีคนกลุ่มนี้แล้วสีสันของโลกนี้มันเกิดขึ้นจริงๆ
อ่า ค่ะ
จริงๆเรามีความรู้สึกว่าคนที่มีเพศแบบนี้มีสองเพศใน
อืม ค่ะ
คนเดียวเนี่ยเป็นเพศที่แบบมีความสามารถมากเลยนะ
ใช่
ใช่
ครีมมีความรู้สึกว่าอย่าปิดกั้นความสามารถหรืออย่าปิดกั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์อะเนาะ
ใช่แล้วคนพวกนี้ เก่งมากเก่งหลายๆ
เอางี้
ใช่
ด้าน
ยกตัวอย่างง่ายๆคนที่ประสบความสำเร็จอย่างทีมคุกอย่างเงี้ยก็ประสบความสำเร็จถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่
ใช่
สุดยอดมาก
CEO ของ Apple อย่างเงี้ย
ถูกต้องใช่ไม่เกี่ยวหรอก
เห็นไหมคนที่ประสบความสำเร็จโดยทั่วๆไปอ่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่ารสนิยมทางเพศมันไม่ใช่เรื่องมันไม่เกี่ยวกัน
แล้วดูซิอย่างแวดวงแฟชั่นคาร์ล ลาเกอร์เฟลด์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เก่งเนาะ
สองเพศไงคะ
perfect
พักไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวช่วงหน้าพี่หญิงกับพี่คีค่ะเฟรมจะพาไปเที่ยวคอนเสิร์ตเพราะว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ตหลากหลายคอนเสิร์ตมากมาจัดในประเทศไทยรวมทั้งของคนไทยเองด้วยช่วงหน้าค่ะ
ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ
จิ๊บจิ๊บทิปบันเทิงรู้หรือไม่เอ็ดดี้เรดเมนเป็นพระสหายร่วมโรงเรียนอีตันของเจ้าชายวิลเลียมรัชทายาทอันดับที่2แห่งราชวงศ์อังกฤษแถมยังอยู่ทีมรักบี้ทีมเดียวกันอีกด้วย